โยกาสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมาเล่นเกม One Punch Man The Strongest Get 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 ผมก็ได้กลับมาเล่นในครั้งนี้ผมได้ทำการสุ่มตัวละครอัศวินจักรกลไป สองตัวนะครับตัว ยู อาร์ ผมตอนนี้ผมสุ่มไปมีสองตัวนี้แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยแล้วกลับมาวันนี้เนี่ยวันนี้ผมจะมาอัดคลิป เป็นการกลับมาครั้งที่สามผมในครั้งแรกผมกลับมามาสุ่มซอมบี้แมนนะครั้งที่สองก็กลับมาสุ่มอัศวินแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ลงไม่อะไรเลย แล้วก็กลับมาอีกทีนึงก็คือครั้งที่สามรอบนี้ผมเลยมาอัดคลิปรีวิวรหัสของผมนะครับซึ่งวันนี้เราจะไป หนึ่งหนึ่งเฮ้ยไปดวลกับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับนี่ครับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟจริงๆฮะนี่ฮะใช้เป็นโกโอ้ยเราทีมที่เขาจัดก็คือ พลังกี่ล้านวะนะตัวโคตรแบบระดับระดับ อา แล้วดูเขาจัดทีมมาดูว่าเราจะสู้ไหวหรือไม่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยนะเว้ยถ้าผมชนะเท่ากับผมแบบตกอันดับหนึ่งได้นะแล้วมันนับพลังเขาพลังจริงๆของเขานั้นอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านเลยนะพลัง สี่ร้อย ล้านอ่ะ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้าน โคตรตึงแล้วก็พลังในทีมเขาในนี้ก็อยู่ที่ ร้อยพันหมื่นแสนล้านเก้าสิบหกล้านนะอันนี้คือพลังทีมแบบไม่ใช่ทีมเต็มนะเก้าสิบหกล้าน พลังทีมเต็มสี่ร้อยกว่าล้านอ่ะ ซึ่งผมมีพลังทีมอยู่ที่แปดร้อยเก้าล้านไม่รู้ว่าเราจะชนะเขาได้หรือไม่ คือคือถ้าวัดจากพลังเขาคือแบบผมเสียเปรียบมากเลยนะคนดูเขาพลังตั้งใช่ปะเก้าสิบล้านปะผมนับผิดวะร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านเห็นไหมเก้าสิบล้านอ่ะโอเคไม่พูดทำเพลงเดี๋ยวเราไปซัดเลยดีกว่านะพลังเก้าสิบล้านกับพลังแปดล้านมาดูว่าจะสู้ได้หรือไม่ไม่ไม่ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับมาจังหวะนี้ เปิดก่อนด้วยกาโร่ครับตัวนี้ตัวลูกรักของผมเลย เปิดเปิดไม่เป็นไรสไปแมนมาเปิดแทน นี่อัศวินตะโกนได้โจมตีไประดับ อาร์ เราไม่ทำนายยิงไประเบิดขีปนาวุธสตาร์ทไปสองแล้วกาโร่เนี่ยปกติลูกรักของผมไม่นานร่างสามกำลังจะมาจังหวะนี้อัศวินตะโกนปาดไปโอ้โหโคตรเจ็บอะทำนายสตาร์ทไปหนึ่งรอบตีสตาร์ทไปสี่ตัวโอ้โหอ้าวไม่ติดวะ อุ้ยโดนทีเดียวสี่ล้านน่ะอู้ล้านเจ็ด อู้ตกสี่ล้านโอ้โหสองล้านสี่ ติดไป damage แค่หลักหมื่นโอ้ดูสมิแมนของเราปาดไปประมาณปุ้มสามแสนห้าหมื่นอัศวินปาดไปอู้สามแสนสี่หมื่นฮะจังหวะไล่โจมตีไปหนึ่งแสนสองหมื่น damage กระจกกาโร่เข้ามาเก้าทีปุ้ม damage อยู่ที่สี่แสนเจ็ดนะโอ้ damage กระจกแล้วจังหวะนี้ได้ปาดไปสี่ล้านเก้าแสนนะโอ้โหโคตรดุดันไม่ชนะยิงธรรมดาเขาสองพันแล้วจังหวะนี้อาชาไฟยิงมาสองทีสองสองล้านเจ็ด อะไรอะไรวะน่ะล่วงเลยไม่ชนะติโลเลยเฮ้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 ยตีไม่เข้าชิบหายแล้วอู้โดนตกมาอู้สิบล้าน ใช่สิบล้านนั่นน่ะหรือเท่าไหร่วะนะหนึ่งล้านหรือเปล่าหรือว่าทำไมแม่จังหวะนี้สามารถแค้นไปใช้ลูกไฟหรือเปล่าโอเคไม่ใช้ จะกดปาดไปหนึ่งทีจังหวะนี้โอ้โหปาดปาดปาดเมื่อกี้เมื่อกี้เป็น ulti ปลอมอะ โดนยิงมาโอ้สองล้านโอ้ยอุ้ยหลบหลีก หลบหลีก อู้ยไอ้เชี่ยพลังนี่โคตรโหดเข้าไปเจ็ดล้านจังหวะนี้เกิดใหม่ฟันมาอย่างแรงติดโล่เลยครับจังหวะนี้โดนตีมาอู้สิบล้านแล้วฟันคืนไปหนึ่งทีโอ้โหลบโล่อะจังหวะนี้ฟินิกแมนเกิดมารับตีนนะครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับตรงแมนลุกขึ้นมาสามารถแค้นโอ้โหแต่เหมือนว่าเรานี้เราจะไม่ได้ ulti นะฮะเนื่องจากลูกไฟไม่พอปาดไปนะสามแสนห้าหมื่นตีธรรมดาโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้จังหวะนี้โดนจับขี้มาโอ้โหล่วงหนึ่งจังหวะนี้ได้เกิดใหม่ฟันใหม่ครับจังหวะรออะไรโอ้โหล่วงไปหนึ่งนะแล้วก็ไล่ฟันอีกทีนึง ดูดันจริงๆนะสมิแมนโดนขยี้ไปโอ้โหตบทีเดียวเข้าไปสี่ล้านสามอัศวินตะโกนผมเรียกแค่สามล้านเองนะเพื่อนตบทีเดียวเรื่องเลยจังหวะนี้ปาดไปโอ้โหเก้าล้านเอาเรื่องเหมือนกันโอ้โหเป็นการต่อสู้ที่ดุดันมากครับผมก็เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟจริงๆแต่จังหวะนี้สมิแมนเข้าไปฟันแล้วไล่อัศวินหนึ่งรอบจังหวะนี้อัศวินผมได้ปาดแล้วบอกเลยว่าแกไม่รอดแน่ฟันไปโอ้โหสองล้านห้าแสนจังหวะนี้ยิงโอ้โหลบดีสวยงามจัดแล้วตบจังหวะนี้ตายเกิดครบรอบแล้วจังหวะนี้อัศวินเราปาดไปโอ้โหยังไม่ตายไล่ ulti หนึ่งครั้งปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหยังไม่ล่วงแข็งจริงๆอะมาโอ้โหยังมันล่วงเกิดใหม่แล้วฟันอีกหนึ่งตายเกิดเหลือสามฟันเปี้ยง เรียบร้อยฮะ ผมสามารถชนะอันดับหนึ่งได้อะครับ เดอะแบกก็เป็นอัศวินจักรกลอยู่นะนะที่เหลือก็คือ ไก่หมดเลยนะตัวละครไก่ๆ แต่ว่าแต่ว่ามีตัวละครหนึ่งที่ผมถึงไก่แต่ผมก็ชอบมันอยู่ดีนั่นคือกาโร่นะ แม่งเท่จริง นี่เป็นไงครับสำหรับการสู้กับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ ผมก็ชนะครับ แอมถ้าไม่อยากจะโม้ตอนนี้ของดองผมก็มีตัวดำอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยกว่าใบนะตัวดาวกระจายก็ร้อยสี่สิบนะ รหัสนี้ผมจะบอกว่า ผมเคยเติมหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาเช็คดูตรงนี้กันดีกว่า อ่าอ่าเหมือนผมจะเคยเติมนะฮะเติมไปเจ็ดแบงค์นะเติมแค่นี้จริงๆที่เหลือก็คือเล่นสายฟรีมาแบบล้วนๆเลย ของดองก็เยอะจัดนะ นี่มีนี่ดูหินโอ้โหโคตรเยอะ เยอะจริงเยอะจริง สามารถปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กได้ดาวบวกนะแต่ผมไม่เอานะ มันไม่เท่ แล้วก็มีหินด้วยลูกแก้วไอ้นี่ปลุกตื่นแต่ผมไม่ปลุกนะ รู้สึกเปลืองหินนะ เอาไปปลุกตื่นตัวละครอื่นดีกว่าตอนนี้ก็ ขอจบไปเพียงนี้สำหรับการรีวิวรหัสผมเดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนที่คาโร่เข้านะบอกเลยลูกรักผมเข้าผมจัดสุดแน่แบบ part สองอาวุธสามดาว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย bro